ค่ะวันนี้นะคะก็มีนักศึกษาของเราท่านหนึ่งที่ใกล้จะเป็นบัณฑิตใหม่แล้วค่ะก็พบกับพี่วนิดาแก้วบัวสายเลยนะคะค่ะก่อนอื่นก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็อยากถามพี่วนิดาว่าอ่าใช้เลือกทำไมถึงเอ่อเข้ามาให้ศูนย์เลือกใช้บริการกับทางศูนย์เราคะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ที่สาเหตุที่เลือกเพราะว่ามันสะดวกอะค่ะ มันสะดวกแล้วก็มันเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้มามันมันเหมาะกับผู้ที่ไม่มีเวลามากกว่าอืมไม่มีเวลาอืม
ไม่มีเวลา เข้าศูนย์เรียนเนาะ ค่ะ
ทางศูนย์เขาก็จะบริการเราทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มที่เรามาสมัครสมัครเรียน
ค่ะ
ทางศูนย์ก็คือเรามีหน้าที่อย่างเดียวอะค่ะเวลาเรียนในในก็คืออ่านแล้วก็ไปสอบ
อืม ไปสอบค่ะ
เพราะว่าศูนย์เขาจะจัดแผนตารางเรียนตารางสอบให้เราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถ
ค่ะ อ่าและหนังสือนะคะต้องไปหาเองด้วยหรือเปล่า
เดินทางไปกลับอืม หนังสือนี่ทางศูนย์จัดหาให้เราพร้อมเลยก่อนสอบเนี่ยหนังสือต้องมาแล้วเรามีหน้าที่อ่านอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ
อ่านแล้วก็ไปสอบ
ค่ะแล้วเอ่ออยากทราบว่าเคล็ดลับก่อนไปสอบอะค่ะเอ่อมีเคล็ดลับยังไงคะก่อนก่อนไปสอบ
อืม ก่อนสอบก็อ่าน
มีเวลาว่างตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมีเวลาว่างไหมคะเคล็ดลับ
อืมอ่าน เวลาว่างคือทุกครั้งที่ว่างอะเมื่อไหร่ที่เราว่างรู้สึกว่าเราเออเราไม่ได้ทำอะไรเราเอาหยิบหนังสือมาอ่านเลยหรือว่าเราจะไปเล่นกีฬาเราก็ท่องหนังสือของเราไปด้วยได้เพราะเราอ่านมาแล้วจากที่บ้านพอเราไปเล่นกีฬาเงี้ยเราก็ท่องเราก็จำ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 แล้วเราก็ท่องไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยแค่นี้เองเคล็ดลับ
ได้ข่าวว่าอ่าวันที่ไปไดกอล์ฟอะไรเงี้ยก็หยิบหนังสือไปอ่านด้วยใช่ไหมคะวันที่ไปไดกอล์ฟ
ใช่ใช่ใช่หนังสือวางอยู่บนรถกอล์ฟเลยอ่าพอเราตีไป
<laughs> ค่ะ
คนอื่นตีแล้วเราก็เดินมานั่งรถอ่านละ
เพราะได้ข่าวว่าเกรดเอตั้งหลายตัวเลย
เออ นั่นแหละก็ผลมาจากการที่เราจำจำแล้วเราก็ไปท่อง
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเอ่ออยากทราบเรื่องความประทับใจเนาะของศูนย์เราที่ศูนย์เราดูแลอะค่ะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไหมแล้วก็มีความประทับใจอย่างไรอะค่ะ
อืม อืม ประทับใจเหรอก็ทุกคนในศูนย์นะคะ
ค่ะ
ใจดีน่ารักทุกคน
ค่ะ
ดูแลเอาใจใส่นิสิตทุกคนที่มาเรียน
ค่ะใช่เนาะ
อืมไม่เลือกเลยว่าจะเป็นใครอย่างพี่เนี่ยพี่มาเนี่ยพี่คิดว่าพี่คงไม่มีเพื่อนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนเยอะมาก
ค่ะ อืมใช่ค่ะก็มีเพื่อนก็คือรุ่นรุ่นหนึ่งอะค่ะก็คือเราจะรับห้าสิบท่านเนาะก็มีเพื่อนเป็นห้าสิบสี่สิบคนเลยเนาะ
อืม อืม ใช่ ใช่
ค่ะแล้วก็
แล้วเวลาไปไป
ไปสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกลุ่มกันค่ะก็พี่วนิดาก็เป็นหนึ่งคนที่เอ่อใช้บริการกับเรานะคะ
อืม ใช่ อืม
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายคะเป็นไงกับทางศูนย์เราแพงไหม
ค่าใช้จ่ ถูกมากค่ะถูกมากถูกมากถูกจริงๆ
ค่ะ ใช
อื
่
มถูกเพราะว่าถ้าเราไปเรียนที่เอ่อเปรียบเทียบจากที่เราไปเรียนที่รามกับที่ภาคปกติอ่ะ
เปรียบเทียบเนาะ ค่ะ อืม
มันถูกจริงๆ
ค่ะ
คือถ้าใครสนใจหรือว่ายังไงก็มาติดต่อกันที่ศูนย์ได้เลยอ่ะมามาถามมาขอคำปรึกษาก่อนได้
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ก็จะมีที่ศูนย์ของเรานะคะก็อ่ะบอกเลยเนาะที่ศูนย์นะคะก็คือตั้งอยู่หลังจอมพลปพิบูลสงครามนะคะข้างสห
อืม
ค่ะแถววงเวียนสระแก้วค่ะตึกข้างสหตึกสีเหลืองค่ะจะเด่นชัดมากเลยถ้าเกิดใครสนใจก็มาที่ศูนย์ได้นะคะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะก็เออจะใกล้จบแล้วแล้วเตรียมตัวยังไงก่อนจบบ้าง
อืมคงคงไม่ต้องเตรียมอะค่ะ มันตื่นเต้นแน่ๆเพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าเราอยากอยากอยากเรียนอยากจบเราอยากเราอยากเราเราคิดไว้แล้วว่าเราอยากเรียนอะแต่เราตอนช่วงนั้นเราไม่มีโอกาสเนาะเราก็ทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวคลิปคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสอง สาม สี่ตามมาเรื่อยๆนะคะค่ะถ้าเกิดท่านใดนะคะที่สนใจอยากสมัครเรียนกับทางศูนย์เรานะคะหรือว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวกับศูนย์เราค่ะก็มาได้เลยที่เอ่อหลังจอมพลปติดสหตึกสีเหลืองเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่วนิดานะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่คนที่เข้ามาชมนะคะก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาให้ดูเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ